สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับวิดีโอแนะนำการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ด้วยโปรแกรม Flip Album หกจุดศูนย์ Pro อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับในตอนนี้จะเป็นเรื่องของการกำหนดรูปแบบเล่มหนังสือหรือว่าธีมนะครับ การกำหนดรูปแบบเล่มหนังสือหรือว่าธีมสามารถทำได้ดังนี้นะครับ ขั้นตอนแรก เลือกที่แถบเมนู Option จากนั้นเลือกที่ Set Theme จะปรากฏหน้าต่างธีมสำเร็จรูปขึ้นมานะครับ โดยจะปรากฏธีม Dialog รูปแบบที่ด้านซ้ายนะครับ ส่วนด้านขวานั้นจะเป็นการแสดงลักษณะของรูปเล่มนะครับ ประกอบไปด้วยปกหน้า ปกหลังนะครับ Front Cover Back Cover นะครับ พื้นหลังของหน้าหนังสือนะครับ Right Page Background ก็คือพื้นหลังในฝั่งด้านขวานะครับ Book Background ก็เป็นพื้นหลังของหนังสือนะครับ ส่วน Center Fold Page Background ก็หมายถึงว่า Background ในขณะที่หนังสือนั้นถูกเซตเป็น Center Fold นะครับ จากนั้นเราเลือกตามที่เราต้องการนะครับ มีหลายแบบให้เลือกนะครับ หากธีมที่มีอยู่ในโปรแกรมนั้นไม่เป็นที่พอใจนะครับ เราสามารถตัดต่อธีมได้เองนะครับ ในกรณีสาธิตเป็นตัวอย่างนั้นเราจะเลือกที่ Baby Alive นะครับ จากนั้นเสร็จแล้วคลิกที่โอเคครับ หนังสือของเราก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปกหน้า ปกหลังนะครับ หรือแม้แต่พื้นของ background หนังสือเองนะครับ หน้า background ด้านในของหนังสือก็เช่นกันนะครับ ก็จะถูกเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ส่วนเนื้อหาข้างในนั้นยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ background ของหน้าหนังสือนั้นจะถูกเปลี่ยนไปนะครับ เมื่อเรากำหนดรูปแบบหนังสือแล้วนะครับ แต่ยังไม่ถูกใจนะครับ ต้องการยกเลิกรูปแบบที่เลือกไว้ หรือเปลี่ยนรูปแบบใหม่ ก็ให้ใช้คำสั่งเมนู Option เช่นเดิมครับ เลือกที่ Set Book Option นะครับ จากนั้นคลิกเลือกที่ Reset All Setting นะครับ ปุ่มนี้นะครับ สมมุติว่าเราคลิกเลือกแล้วนะครับ จะสังเกตว่าในตัวอย่างหนังสือนั้นจะเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบเดิมนะครับ ถ้าเราคลิกโอเค หนังสือของเราก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนธีมนะครับ ให้เป็นอันเดิมนะครับ ก็เลือกที่ Option Set Theme นะครับ จากนั้นเลือกที่ Baby Alive นะครับ คลิกโอเค ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการเลือกธีมหรือว่าเลือกรูปแบบของหนังสือนะครับ สำหรับในตอนต่อไปจะเป็นเรื่องของการจัดการหน้าสารบัญหรือว่าคอนเทนต์นะครับ สำหรับในตอนนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ